สวัสดีครับพบกับพี่ทีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ครับอุลตร้าแมนจี๊ดครับจี๊ดดาร์กเนตนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ อาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ นอนนอนนอนให้ดูครับ นี่นี่ครับเดี๋ยวตั้งให้ดูเลย ตั้งให้ดูเลยครับ โอเค นี่เดี๋ยวตั้งนี้เลยครับ ครับจี๊ดดาร์กเนตสวยมากเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นตอนล่าสุดหรือเปล่าครับ ก็จำไม่ได้นะครับ นี่ครับดูรายละเอียดด้านหลัง ครับ เดี๋ยว มีป้ายด้วยครับว่า ครับเป็นรูปภาพจี๊ดดาร์กเนตแล้วก็ตรงนี้ เป็นภาษาอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรนะภาษาอะไรอ่ะอ่านไม่ออกนะครับ นี่ เลย โอเคอุลตร้าแมนจี๊ดดาร์กเนตนะครับ โอเค นี่ จี๊ดดาร์กเนตก็สวยมากครับเขาทำมาดีมากเลย ตัวนี้ ทำดีมากครับตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ทำดีๆ แบบ อะไรอะ ตัวเนี้ย เขาลงสีมาอะไรไม่พลาดเลยครับ แถมทำฉากได้มันมากเลยจี๊ดดาร์กเนตเดี๋ยวต้องตามแบบเก็บพวกแบบดาร์กเนตอุลตร้าแมนดาร์กเนตนะครับ แบบย่างแบบอุ้ยขอโทษครับที่พูดย่างครับ ก็คือ เดี๋ยว เราต้องเก็บอุลตร้าแมนดาร์กเนตนะครับ ก็จะเป็นอุลตร้าแมนเอ็กดาร์กเนตแล้วก็อุลตร้าแมนจี๊ดดาร์กเนตที่ถืออยู่นะครับ แล้วก็เป็น อุลตร้าแมนซีโร่ดาร์กเนตนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ อุ้ยไม่ใช่ครับลืมอีกตัวครับ เป็นอุลตร้าแมนออฟดาร์กเนตนะครับ จี๊ดดาร์กเนต นี่นี่ไม่มีเขียนอะไรตรงนี้ด้วย นี่ครับสังเกตดูดีๆนะครับกล้องไม่โฟกัสเลย กล้องไม่โฟกัส นะครับ เขียน โอเค ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจี๊ดดาร์กเนต นี่ครับใครอยากได้ก็ไปสั่งได้เลยนะครับ ที่ Shopee ก็ได้นะครับ Shopee ก็น่าจะได้นะครับ Shopee หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ซื้อที่ห้างนะครับ ซื้อที่ห้างไหนจำไม่ได้แล้วครับ ถ้าไปที่อื่นแล้วถ้าจำได้แล้วก็จะบอกนะครับจะมาบอกเลย นี่ลงรายละเอียดสวยมากเลยนะครับ ดูตา ตาก็แดง ก็เหมือนจี๊ดพริมิทีฟเลยนะครับ โอเค นี่ครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ